อะไรวะ พลันยูพลันยูโทรมามึงสวัสดีพลันยูมึงเป็นจะได้พ้อง เดี๋ยวก่อนมึงว่าจะได้มึงอยู่
คุณเท้า
เออลูกชายลูกชายเธอเป็นจะได้เดี๋ยวนี้เธออยู่ที่ไหนเธอขี่ขี่เธอขี่สกูตเตอร์อยู่ตัดใด
ที่หาดใหญ่กำลังจะเข้าเขตแปดเขตแปดนี่มาแล้วน้องก็นึกว่าเป็นสนามรบ
เออมึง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 ไปเขตแปดเขตแปดนี่มันอันตรายน้ำเชี่ยวนะ เฮ้ยพลันยูมึงบดีตกน้ำปั๊มอะไรไปพลันยูอยู่จะอยู่อยู่ไง จะได้จะได้
กำลังจะเข้าเขตแปดแม่เขตแปดสนามรบแม่
เออแล้วแล้วเป็นยังไงแล้วประชาชนเป็นยังไงมึงช่วยประชาชนให้ได้นะ
ใช่ใช่ตกน้ำปอมแปมแม่ตกน้ำปอมแปม
บ่ใจนี่มึงมึงต้องระวังนะมึงต้องใส่ชูชีพด้วยนะพลันยู
เจ้าหูและเจ้าแม่
เออ
แล้วแล้วแล้ววันนี้อยากมาเป็นคุณยงคุณยายฮะเป็นคนเฒ่ากะ
คนใหญ่ คนใหญ่เลยล่ะกูขายสบู่มึงจะมาว่ากูคุณยายได้ยังไง เออ
คนเฒ่าสบู่ดำสบู่แดงเด้อ
เออเออคนเแล้วก็สบู่เดี๋ยวเดี๋ยวพระรันยูกลับมาต้องถูสบู่ดำนะแก้คันแก้ผดแก้ผื่นเวลาเข้าไปน้ำเขตน้ำท่วม
ได้ได้ได้สบู่ดำสบู่แดงเด้อครึ่งก้อนสี่สิบห้าบาทเด้อ
อีห่ากูขายเป็นก้อน หนึ่งแถมหนึ่งร้อยเก้าเก้า
จ้าจ้าจ้า
เออดูแลประชาชนประเทศชาตินะโอเค เออเขากำลังอยู่ในพื้นที่อยู่เขตแปด อ่ะพลันยูไปช่วยแล้วนะพี่น้องประชาชนพลันยูพร้อมกับร่วมกตัญญูแล้วก็ปอเต็กตึงสารพัดปอล่ะเขาอยู่ตรงนั้นกันหมดแล้วตรงนี้นะแล้วดร.มัลลิกาทำไมไม่ไปอ่ะก็กูส่งพลันยูไปแล้วไงกูจะไปได้ยังไงกูไปปุ๊บเนี่ยกูเป็นภาระชาวบ้านเขาอีก เออกูไปปุ๊บเนี่ยไปตกน้ำป๋อมแปมแล้วก็เสร็จแล้วกูก็เป็นภาระเขาอีกแทนที่คนเขาจะไปช่วยคนโกเก่งแก่ต้องมานั่งช่วยกูอีกอ่ะเข้าใจไหมแล้วกูก็สวยซะด้วยสิคนก็ต้องแห่มาช่วยกูล่ะใช่ไหมทีนี้มันก็จะลำบากดังนั้นก็ต้องให้บรรดาพวกพี่ๆปอปอต่างๆเขาไปช่วยชาวบ้านก่อนช่วยชาวบ้านออกมามึงไม่ใช่กูไปเป็นภาระโอ้กูจะไปได้ไงกูผัดข้าวไม่เป็นผัดข้าวก็ไม่เป็นกูผัดข้าวไม่เป็นหรอกเออโอเคนะจำนั้นแหละ กูก็สวยซะด้วยสิเดี๋ยวทหารก็แห่กันมาอุ้มใช่ไหม โอ้ยดร.มัลลิกาตกน้ำตกต้องไหนมันแห่กันมาหมดทีนี้มันจะยุ่งมันจะยุ่งอ่ะมึงก็จะยุ่งใช่ไหมแต่เออเดี๋ยวอุ้มขึ้นมาแตะเนื้อต้องตัวอีกเอาเลยวุ้ยมันยุ่งเดี๋ยวเสียผีเสียหมากันอีกโอ้ยมันยุ่งมันยุ่งมันยุ่งเจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปช่วยประชาชนก่อนอย่าเพิ่งไปสร้างภาพกูไม่กูไม่ถนัดสร้างภาพ นะให้คนที่เขาเอ้ยแบบเจ๋งจริงๆในการช่วยเนี่ยไปช่วยส่วนกูนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรให้กูด่ามึงบอกมาเดี๋ยวกูด่าเองเข้าใจยังเออให้บุ๋มพัฒนาไปช่วยนะคะเดี๋ยวตรงตรงด่านหน้าส่วนดร.มัลลิกากูนั่งฟาดนั่งด่าอยู่ตรงนี้เออนะประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยการด่าอยู่แล้วพูดตรงๆนะคือ ฉันเป็นคนที่รู้ดีว่าศักยภาพประเทศนี้เนี่ยมีมากกว่าสิ่งที่เห็นศักยภาพของประเทศนี้ทรัพยากรของประเทศนี้เนี่ยมีมากกว่าสิ่งที่ฉันเห็นดังนั้นเนี่ยฉันจึงมีความรู้สึกหดหู่และฉันก็เลยไม่ดูฉันก็เลยไม่เปิดรายการพูดตรงๆคือฉันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยศักยภาพและทรัพยากรของเรามีมากพอที่จะช่วยชาวหาดใหญ่มีมากพอที่จะช่วยชาวภาคใต้ทั้งภาคแต่ทำไมการบริหารจัดการทรัพยากรกับศักยภาพเนี่ยมันถึงห่วยแตกได้ขนาดนั้น จะมานั่งโทษใครเนี่ย มันก็ไม่ได้ขี้เกียจดราม่าถ้าเกิดกูนั่งจัดรายการเดี๋ยวกูจะนั่งด่าอีกฉันก็เลย ไม่จัดรายการเมื่อวาน ก็เลยนั่งโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เช็คเช็คเช็คแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไป นะทุกคนคือฉันจะบอกให้นะศักยภาพของประเทศฉันเนี่ยทรัพยากรของประเทศฉันด้วย นอกเหนือจากแร่แรเทียม ที่อนุทินเนี่ยเซ็น เอ็ม โอ ยู ให้ประเทศอเมริกาได้เปรียบเป็นประเทศแรก และจะได้สำรวจเป็นประเทศแรก เอ็ม โอ ยู มัดมือมัดตีนประเทศชาติเนี่ยในฐานะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยและยายรัฐมนตรีอะไรก็ตามแต่จะเป็นคนดิบคนดีคนเก่งมาจากไหนก็ตามแต่แต่เสือกเนี่ยไปนั่งเนี่ยเซ็น เอ็ม โอ ยู ยกแร่แรเทียมซึ่งเป็นทรัพยากรหายากเป็นทรัพยากรอนาคตของประเทศของโลก ให้กลายเป็นการที่ประเทศเสียเปรียบประเทศอเมริกาเนี่ยกูเนี่ยจะไม่เผาผีเลยกูจะบอกมึงให้ กูไม่สนใจหรอกอำนาจวาสนาบารมีขี้หมาหมกอะไรจับจกกระเปดอะไรกูไม่สนใจทั้งนั้นน่ะ นะ วิกฤต เหตุการณ์วิกฤตมึงเอาการเมืองออกไปเลยนะ เวลาใครเขาวิจารณ์เนี่ยมึงอย่าคิดว่า อ๋อวิจารณ์วิจารณ์พรรควิจารณ์การทำงานของพรรคน้ำเงินเดี๋ยวเนี่ย คะแนนเสียงเนี่ยมันจะไปตกใส่พรรคเสื้อแดงมันจะทำให้เนี่ยประเทศชาติเนี่ยไปได้พรรคเสื้อแดงไปได้พรรคเสื้อส้มมาบริหารชาติในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าวิจารณ์พรรคน้ำเงินเลยอีควายอีห่วยแต่อีส้นตีนนี่ เข้าใจไหมวิธีคิดแบบนั้นเนี่ยเป็นวิธีคิดที่อย่าเอาการเมืองมาเล่นกับวิกฤตอย่าเอาการเมืองมาอยู่ในสภาวะวิกฤตณเวลานี้เนี่ยใครบริหารชาติคนนั้นก็จะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ใครบริหารอำนาจและใช้อำนาจในทางที่มิชอบเราก็ต้องวิจารณ์และขณะเดียวกันประชาชนมีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพลเมืองอย่างเราเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดูแลประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติพลเมืองเราอย่างเราเราก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องเช่นเดียวกันแล้วพี่น้องประชาชนพลเมืองของเราที่ภาคใต้ที่หาดใหญ่เขาไม่ใช่พลเมืองหรือที่มึงจะต้องใช้ทรัพยากรของประเทศชาติเนี่ยไปโอบไปอุ้มไปดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมึงเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี เป็นขี้หมาหมกจกกระเปดอะไรก็ตามแต่แต่มึงเสือกใช้ทรัพยากรที่ประเทศชาติมีเพื่อที่จะดูแลประชาชนได้อย่างเพียงพอแต่มึงเสือกเนี่ยบริหารทรัพยากรนั้นบริหารศักยภาพนั้นได้อย่างห่วยแตกมากเนี่ยมึงไม่สมควรที่จะโดนแซะโดนด่าหรือณเวลานี้เนี่ยแม้จะโซเลตไปนิดนึง สำหรับการตัดสินใจ นะคะในการที่จะยกพลขึ้นบกยกยกพลลงน้ำ ของทางกองทัพไทยที่ไปช่วยภาคใต้แต่ตอนนี้กองทัพทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วและจริงๆและขณะเดียวกันเนี่ยแม้ไม่มีใครสั่งเนี่ยหน้าที่ของกองทัพภาคที่สี่เนี่ยจริงๆเขาลุยน้ำอยู่ในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วสภาพกำลังแต่บังเอิญว่าพอดียังไม่ได้มีพรกฉุกเฉินฉุกเฉินอะไรต่างๆเวลาเขาจะไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มธงรบแต่ตอนนี้เต็มธงรบแล้วเพราะว่านายกประกาศพรกฉุกเฉินในพื้นที่หาดใหญ่นะแล้วก็ในพื้นที่วิกฤตภาคในพื้นที่หาดใหญ่รู้สึกหาดใหญ่ที่เดียวหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะเออ ส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยไม่ได้ใช้พรกแต่ใช้ศักยภาพ ของของ ป้องกันภัยแล้วก็ของอะไรต่างๆ อีหน่วยงานป้องกันภัยภายใต้สังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ห่วยแตกที่สุดและโดนสมควรโดนด่าที่สุดแล้วมันน่ะสมควรโดนด่าจริงๆนะแล้วผู้ว่าสงขลาเนี่ยย้ายมาจากไหนก็ไม่รู้ยังไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สละแอดอะไรแล้วก็ไม่รู้จักท้องถิ่นสภาพไหนไม่รู้จักใครเลยประสานงานใครก็ไม่ได้เป็นวันนี้ไม่รู้จมน้ำโงหัวขึ้นหรือยังอีผู้ว่าราชการจังหวัดเขาสงจังหวัดหาดใหญ่อะนะ ย้ายมาจากไหนก็ไม่รู้ ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้เอามาเตรียมการเลือกตั้ง ย้ายมาเพื่อเอามาเตรียมการเลือกตั้ง เออย้ายมาเพื่อมาเตรียมการเลือกตั้งเป็นยังไงละมึงย้ายผู้ว่ามาถึงปุ๊บย้ายผู้ว่าเป็นดอกเห็ดเลยปุ๊บพับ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 ภารกิจแรกเพื่อเตรียมการเลือกตั้งเป็นยังไงละมึงพอมีวิกฤตน้ำท่วมไฟแล้งฝนมานะประปาไม่ไหลมาเป็นยังไงละมึงไอ้ผู้ว่าที่มึงไปเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยมันช่วยประเทศชาติช่วยนายกรัฐมนตรีช่วยรัฐบาลในการกอบกู้ชื่อเสียงได้ไหมล่ะเป็นยังไงละมึงมึงสักแต่ว่าคนของใครคนของเขาจะย้ายเป็นบ้านเล่น ไปเป็นเหยื่อของข้าราชการวิ่งเต้นเนี่ยมันไม่สมควรหรอก ถ้าเกิดเรามีอำนาจเนี่ยเราต้องสามารถบริหารคนทุกคนข้าราชการทุกฝ่ายให้สามารถที่จะทำงานตามภารกิจนั้นได้อย่างสำเร็จลุล่วงไม่ว่าเขาจะเป็นเสื้อสีอะไรไม่ว่าเขาจะมีอเจนดาทางด้านการเมืองอยู่ในทัศนคติอยู่บนหัวกระบาลของเขาเรื่องอะไรก็ตามแต่ เข้าใจไหม ที่ฉันพูดได้เนี่ยเพราะฉันเคยบริหารประเทศชาติที่ฉันพูดได้เนี่ยเพราะฉันเนี่ยเคยเป็นเนี่ยผู้บริหารระดับต้นของประเทศมาสามกระทรวงแล้วสามรัฐบาลสามนายกรัฐมนตรีแล้วที่ฉันพูดได้เพราะฉันเนี่ยบริหารประเทศมาชาติมาแล้วพวกเราเนี่ยไม่เคยบริหารประเทศชาติโดยแบ่งพวกแบ่งพรรคไม่เคยบริหารประเทศชาติโดยแบ่งว่าสีนั่นสีนี้ บางคนเป็นข้าราชการเนี่ย สีแดงติดหน้าผากตั้งนั่งฉันยังตั้งเป็นอธิบดีเลยบางคนเนี่ยทัศนคติเสื้อส้มเนี่ยอยู่บนหัวไหล่ทัศนคติตั้งนั่งเนี่ย เมื่อเขาอยู่ในแห่งหนที่จะต้องบริหารจัดการเราจะต้องวัดผลเขาด้วย เค พี ไอ ของการประสบความสำเร็จในการบริหารตามนโยบายของรัฐบาลตามนโยบายของกระทรวงและก็ตามนโยบายของการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน คนแต่ละคนเนี่ยมันย่อมมีทัศนคติทางด้านการบ้านการเมืองการสมองการอะไรต่างๆการไฟฟ้าการประปานี่แตกต่างกันทั้งนั้นแหละมันไม่มีใครหรอกที่จะต้องมีทัศนคติทางด้านการบ้านการเมืองมึงจะไปบีบบังคับคนเนี่ยให้รักกันชอบกันเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอก มึงจะไปบีบบังคับคนเนี่ยให้มีทัศนคติแบบเดียวกันกับมึงเนี่ยมึงจะไปบีบ เบียดนั้นแบบนั้นก็ไม่ได้ดอกเราไม่สามารถที่จะไปเบียดบังความคิดเห็นหรือว่าไปปิดบังทัศนคติของประชาชนได้หรอกก็มึงไปผัดข้าวอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าปรับวิกฤตให้เป็นการเมืองอ่ะมึงผัดข้าวอยู่นั่นน่ะทั้งทั้งที่เวลาที่ผัดข้าวประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยสามารถที่จะบัญชาการอะไรตั้งเยอะตั้งแยะตามอำนาจของนายกรัฐมนตรีทีคุณพี่พอจะเข้าใจหรือยังทำไมถึงโดนด่าพอจะเข้าใจหรือยังอ่ะตอนเนี้ย มีคนเข้ามาแซะดร.มัลลิกาว่าอ่าปักหมุดนะคะอ่าปักหมุดเฮียนี่นะคะอ่ามิสเตอร์อ่าเก่งมากไปลงสสเลยครับอ๋อขอโทษนะคะกูไม่ลงสสตำแหน่งส้นตีนนั่นหรอกเพราะว่ากูนั่งเนี่ยเป็นแม่ค้าอยู่ตรงนี้ดีๆกูมีเงินเดือนมากกว่าสสประมาณแปดเท่ามีเงินเดือนมากกว่านายกรัฐมนตรีประมาณสี่เท่า และขณะเดียวกันการเป็นสสมึงเห็นสสในสภาประมาณห้าร้อยคนนั่งด่ารัฐบาลได้เหมือนกูไหมล่ะ นั่งสามารถตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีรัฐบาลได้เหมือนกูไหมล่ะเป็นสสสามารถที่จะใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยยกหูไปหารัฐมนตรียกหูไปหานายกรัฐมนตรีได้เหมือนกูที่นั่งอยู่ตรงนี้ไหมล่ะการเป็นสสสามารถที่จะวิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีก็เลยแม้กระทั่งเมียนายกรัฐมนตรีกูยังด่าเลยเนี่ยสสแต่ละคนเนี่ยตั้งกระทู้กระแทกไปเบียดเอาไปเอาเวลาสภาตอนแปดโมงตั้งกระทู้เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในการวิจารณ์รัฐบาลและมีการขับเคลื่อนรัฐบาลด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนดร.มัลลิกาไหมล่ะมึงคิดว่าไหมล่ะมึงคิดว่าไหมมิสเตอร์มึงคิดว่าไหมอ่ะทำไมมึงจงกลับกูซะไอ้มิสเตอร์เข้าใจไหมไอ้มิสเตอร์ มึงมึงรู้ไหมกูเป็นด็อกเตอร์มัลลิกาเนี่ยกูมีมูลค่ามากกว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงรวมตัวกันกองกองขี้หมากองเดียวของมึงอ่ะมึงเข้าใจยังอย่ามาส้นตีนกับกู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากูนั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมึงไม่เห็นด้วยกับกูก็นั่งเฉยๆแล้วก็ปวดขี้ก็ไปขี้ซะแต่ถ้าเกิดมึงเห็นด้วยกับกูเนี่ยมึงก็ดูซิว่าประเด็นไหนที่มึงเห็นด้วยกับกูบ้างและประเด็นไหนที่มึงจะ defend แล้วเวลามึง defend จง defend จงถกจงเถียงจงถามในสิ่งที่กูพูด นะถ้ากูพูดว่าเฮ้ยเป็นสสดีกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีกับสสอะไรดีกว่ากันระหว่างเป็นแม่ค้ากับเป็นดร.มัลลิกาอะไรดีกว่ากันถ้ากูพูดประเด็นนี้เมื่อไหร่มึงขึ้นมาเป็น defend กับกูเรื่องนี้ได้ทันทีแต่กูกำลัง defend การบริหารจัดการเรื่องน้ำท่วมการแก้ไขปัญหาประชาชนของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีมึงเข้าใจไหมอีควายอีส้นตีนอีส้นหอกกูยังไม่ได้พูดถึงสสกูพูดถึงนายกรัฐมนตรีอีควายว่าเฮ้ยเป็นสสดีหรือเปล่าเนี่ยมึงค่อยเข้ามาคุยในเรื่องนั้นค่อยมา defend ถกเถียงกูในเรื่องนั้น แต่เวลานี้เนี่ยดร.มัลลิกากำลังพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม กูยังไม่ได้พูดถึงสส มึงไปดูดิโคตรพ่อโคตรแม่สสกองกันอยู่ที่จังหวัดสงขลายังช่วยประชาชนไม่ได้เลย กูจะไปพูดถึงสสหาหอกหาพ่อหาแม่มึงทำไมล่ะ กูกำลังพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการของรัฐบาลอีส้นตีนอีส้นหอกอีส้นควานเป็นยังไงล่ะมึงอยู่ดีๆแม่งเสือกให้กูต้องมานั่งเฮ้ยกูก็ขี้เกียจนะพวกมึงเนี่ยเฮ้ยทำตัวดีๆหน่อยสิวะมึงเป็นประชาชนเนี่ยมึงไม่ช่วยอะไรเขานี่มึงก็นั่งอยู่เฉยๆเลยไปไป